สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตรวจสอบนะครับว่าบัญชีGoogle ของเรากันนะครับ ไปล็อกอินไว้ที่ไหนบ้าง แล้วล็อกอินไว้กี่เครื่องกันนะครับกันในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันบนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราไปที่ส่วนการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการตั้งค่านะครับ โดยจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณแท็บที่ 4 กันนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของด้านล่างกันได้เลยนะครับ โดยในส่วนของหัวข้ออุปกรณ์ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่เราได้ทำการล็อกอินไว้อยู่ 2 ส่วนนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของมือถือกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นคอมพิวเตอร์กันนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของมือถือกันนะครับ ว่าเราได้ทำการล็อกอินมือถือไว้กี่เครื่องนะครับ ก็ให้ทำการล็อกคลิกไปที่ส่วนของมือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของมือถือกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเราได้ทำการล็อกอินในส่วนของบัญชี Google ของเราไว้นะครับ ก็อันเนี้ยก็คือจะล็อกอินไว้ 2 เครื่องกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะล็อกเอาท์กันได้นะครับ โดยให้เราคลิกไปที่ในส่วนของบัญชี Google เครื่องที่ล็อกอินไว้เครื่องนั้นนะครับ แล้วก็ให้ทำการล็อกเอาท์กันได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการตรวจสอบนะครับว่าบัญชี Google ของเรานะครับ ไปล็อกอินไว้ที่ไหนบ้าง และล็อกอินไว้กี่เครื่องกันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ